โอเคครับผมก็คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของ skill level 100นะครับว่า หาจากไหนนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะให้ดู skill ก่อนนะครับ skill เนี่ยในแถบ ก่อนระดับเซียนนะครับก่อนระดับเซียนเนี่ยเราก็จะมี skill ตามนี้เลย ซึ่งมันจะ มี skill จนถึงเลเวล108นะครับส่วนไอ้แถวล่างสุดเนี่ยมันจะเป็น skill เทพยุทธ ซึ่ง skill เทพยุทธคือ skill ที่เราเปิดใช้ใน ตรงนี้ นี่ใช้ skill เทพยุทธก็คือถ้าสมมติตรงนี้เราอัพไว้อะ มันก็จะใช้ตรงนี้เนี่ยอัตโนมัตินะครับถ้าเราใช้กล่องวิญญาณแห่งมังกรนินนะครับมันจะใช้ให้เราอัตโนมัติเลย ซึ่ง skill เนี่ยสังเกตว่าในการอัพ มันจะมีช่วงเลเวลอยู่อย่างอันเนี้ยมันจะใช้กับ monster level 100ได้ถึง130นะครับถ้า monster 131ขึ้นไปก็จะใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เราจะต้องเปิดให้มันตรงกับเลเวลที่ monster ที่เราตีอยู่ สมมติผมอัพตรงนี้ ตรงเนี้ยมันจะได้แค่99ถูกไหม ถ้าผมไปตีมอน100ขึ้นไปเนี่ยมันก็จะไม่ใช้ให้ ซึ่งก็ค่อนข้างเปลืองค่าพิชิตพอสมควรแต่ถ้าค่าพิชิตเหลือก็แนะนำให้มาอัพนะครับมันจะช่วยเราเก็บเวลไวขึ้นนะครับ ในส่วนของ skill เนี่ย มันจะมีถึงเลเวล108อันนี้คือ skill โจมตีทั่วไปนะครับจะมีแค่นี้ ถึง108ซึ่ง skill ตั้งแต่เลเวล10เนี่ยยาวจนมาถึงเลเวล97เนี่ยเป็น skill ที่เราไม่ต้องหาคัมภีร์ เมื่อเรามีค่าพิชิตพอและเลเวลถึงเราสามารถกดอัพได้เลย แต่ skill 100 104 แล้วก็108 3 skill นี้จะพิเศษกว่า skill อื่นคือเราต้องมีคัมภีร์ในการอัพ แล้วก็ต้องมีค่าพิชิตแล้วก็ต้องใช้เงินในการอัพด้วยเช่นกันนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย skill 104 กับ 108 เนี่ย2อันเนี่ยจะ drop จาก monster ทั่วไปนะครับ วังเย็นป่าใต้มี drop เพราะฉะนั้นเราสามารถไปตีมอนเพื่อหา drop มาได้ซึ่งมันจะแยกอาชีพแล้วก็จะแยกฝ่าย แยกอาชีพด้วยแยกฝ่ายด้วยอย่างอันนี้เป็นการมีที่ผมเตรียมไว้ก็คือจะเป็นของ อาชีพหมอ และเป็นหมอธรรมะ104 แล้วก็108ซึ่งอันนี้ผมหามาเตรียมพร้อมไว้แล้วของตัวหมอผมนะครับส่วนใครที่เล่นอาชีพอื่นก็ต้องไปหาตามอาชีพตัวเองและฝ่ายของตัวเองนะครับ ซึ่ง ถ้าในตลาดเนี่ยถ้าสมมุติเราขี้เกียจหาเองเราอยากไปดูเนี่ยเราไปดูในตลาดก็ได้นะครับ มันตกประมาณใบหนึ่ง 10M อ่ะไม่เยอะเขาก็ขายกันถูกๆครับ เพราะมันก็ไม่ได้ตกยากอะไรมากมายนะครับแต่อาจจะต้องเสียเวลาในการเดินหา ในแนว07สักพักหนึ่งถึงจะหาเจอนะครับ แต่ก็มีขายอยู่เรื่อยๆแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันแยกอาชีพด้วยแยกฝ่ายด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะมีค่อนข้างเยอะ นอกเหนือจากตัวอาชีพแล้วก็ยังต้องไปดูฝ่ายอีก เพราะฉะนั้นในตลาดมีขายแน่นอนแต่จะมีขายอาชีพและฝ่ายของเราหรือไม่เนี่ยอันนี้ต้องไปหากันนิดนึงนะครับผม คราวนี้กลับมา เมื่อ skill 104กับ108เนี่ยมีคัมภีร์ปุ๊บแล้ว skill 100ล่ะ skill 100นี่ได้จากไหน มันจะไม่เหมือนเพื่อน skill 100 skill 100เนี่ยได้จากการทำ quest นะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปทำกัน ให้เรากด Control Q ขึ้นมาเลย เราเลื่อนมาที่ เลเวล100นี่ไงมันคือ skill ตามหา คัมภีร์วิทยายุทธธรรมะซึ่งอาธรรมกับธรรมะจะแยกกันนะครับ อาธรรมก็จะไปทำของอาธรรมธรรมะก็จะไปทำของธรรมะซึ่งในส่วนของธรรมะ เรามารับ quest ที่ นี่ ชื่อว่า อะไรอะสื่อเหมือนเจิ้ง เหมือนเจิ้งอ่ะอ้าวแต่พอกดวิ่งมันมาให้ ตัวนี้สิทธรรมะอะไรเราลองดูสิ คือชื่อตัวเราชื่อ NPC ใน quest กับไอเนี้ยดูเหมือนบางทีมันก็ไม่ค่อยตรงกันนะ ใช่ ไปหาสื่อเหมือนเจิ้งทะเลเหนือ อ๋อ เราต้องไปรับ quest กับตัวสิทธิ์เมื่อกี้ก่อนแล้วก็ไปคุยกับสื่อเหมือนเจิ้ง ในตอนหลังจริงๆมันควรจะใส่ชื่อไอสิทธิ์นั้นเป็นตัวแรกถูกไหม โอเคไม่เป็นไรเราก็กดวิ่งตาม quest ไป ทหารสอดแนมเหรอ โอเคทีนี้เราก็ไปเลย นำป้ายชื่อทหารสอดแนม10อัน อ๋อก็คือถ้าฝ่ายธรรมะให้ไปตีอธรรม แสดงว่าฝ่ายธรรมจะต้องไปตีธรรมะแน่เลย ก็ประมาณนั้นก็คือมาตีแบบเดียวกันนะครับ แล้วก็น้ำตามนุษย์หิมะเรากดแผนที่ดูอ๋อนี่มันก็จะบอกว่า สอดแนมอยู่ตรงนี้น้ำตาหิมะอยู่ประมาณนี้10 ชิ้น โอเคเดี๋ยวเราไปให้ถึงก่อน อันนี้ตัวหมอก็ตอนนี้เลเวล104 104ละ เวลมาตั้งแต่วันที่18ก็ช้าเหมือนกันนะเนี่ย18 19 20 21 22 23 24 6วัน เวลมา6วันแล้วเพิ่ง104เอาจริงๆมันถือว่าช้านะสำหรับคนที่กดยานะถือว่าช้า เพราะผมก็เล่นเรื่อยๆด้วยอ่ะ แสดงว่าถ้าเราตีอธรรมอ๋อ เป็นตัวรองนี่น่าจะไม่ได้ครับต้องเป็นตัวธรรมดา นี่ไงอธรรมอยู่ตรงนี้ ก็คือเราเป็นธรรมะเราต้องมาตีอธรรมโอเคเดี๋ยวผม skip ไปเมื่อเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับผมก็ตอนนี้ ของ quest ครบ 10 ชิ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนที่ไปตีตัวที่2นะครับตัวที่2เนี่ยจะต้องไปตีมนุษย์หิมะนะครับ โอเค มนุษย์หิมะจะอยู่ประมาณตรงนี้ครับ มนุษย์หิมะรู้สึกจะตี1ชิ้น เมื่อกี้เราหา10ทำตามมนุษย์หิมะทั้งหมด1ชิ้น 1ชิ้นเนี่ย ผมคาดว่าน่าจะตกยากพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราลองมาตีก่อน คือโดยปกติถ้าเป็นของ quest แบบชิ้นเดียวอะไรเนี่ยมันจะตกค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวลองตีไปก่อน น่าจะต้องตีมนุษย์หิมะตัวใหญ่นะครับถ้ามนุษย์หิมะเล็กน่าจะไม่ได้นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผม skip ไปก่อนนะครับเพราะว่าดูแล้วน่าจะนานพอสมควรนะครับ โอเคครับผมก็ ตอนนี้ได้ของ quest เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้นานมากนะครับ ตีไปประมาณ15ตัวประมาณนั้น ตีตัวใหญ่นี้นะครับ โอเคทีนี้กลับเมืองเราไปส่ง quest กัน ส่ง quest เราก็มาที่ตัวนี้ปื้ม รับไปส่งไปโอเค จากนั้นดูซิมันให้เราไปไหน อ๋อไปคืนที่10ธรรมะนะครับแล้วก็น่าจะได้เลย ปึ๊บ โอเค นี่ เราก็จะได้มาเป็น skill แบบนี้ ก็จะเป็น100 104 108ก็มีครบแล้ว3ใบ ซึ่งค่าพิชิตกับเงินก็ตามนี้เลยนะครับอันนี้ใช้เงิน50ล้าน200 300ซึ่งพอดีว่าตอนนี้ตัวผมเนี่ย เดี๋ยวอีก6เลเวลจะต้องเปลี่ยนเซียนซึ่งเซียนต้องใช้พิชิตอีก5ล้าน ตอนนี้ผมมีแค่2ล้าน3พิชิตน่าจะไม่พอเพราะฉะนั้นผมจะยังไม่เปิด ทั้ง3 skill นี้ ก็คือใช้ skill นี้ไปก่อน 88 นะครับ เพราะว่าเอาจริงๆ 88 เนี่ยอานุภาพ 600 ใช่ไหม ถ้าตอนนี้ถ้าผมเปิดได้สูงสุดมันจะอยู่ที่ 104 104 ใช้2ล้าน2อันเนี้ยเปิดได้ แต่ ผมคิดว่าไม่เปิดดีกว่า เพราะว่า damage มันเพิ่มมา 80 damage skill 80 จริงๆ 80 มันเยอะแหละ แต่ผมมองแล้วผมกลัวพิชิตไม่พอตอนเซียนตอน 110 เพราะว่า อย่างที่บอกตัวผมกดยาเวล มันจะเวลไวนิดนึง พอไวนิดนึงปุ๊บเนี่ยค่าพิชิตมันจะตามไม่ทัน เพราะว่าช่วงนี้มันไม่ได้มีกิจกรรมค่าพิชิตด้วย คือถ้าสมมุติช่วงนี้เขาจัดกิจกรรมค่าพิชิตอยู่เนี่ย ก็อาจจะพอนะครับ ก็สามารถ up skill ได้เยอะ แต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่ช่วงกิจกรรม มันก็เลยต้องประหยัดประหยัดนิดนึง โอเคครับผมก็เดี๋ยวไว้ เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า น่าจะทำเกี่ยวกับกิลเลเวล4เพราะรู้สึกผมจะค้างเอาไว้อยู่ ผมเคยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับกิลแล้วก็ยังไม่ได้ทำกิล4อย่างตัวเนี้ยค่าพิชิตมันยังไม่พอใช่ไหมก็อีกน่าจะอีกสักพักหนึ่งแหละ รอให้ค่าพิชิตมันโอเคก่อน น่าจะรอจนกว่า up skill เซียน เลเวล10ได้ทั้ง skill เดี่ยวและหมู่ แล้วพิชิตเหลือ อันเนี้ยค่อยเดี๋ยวค่อยมาทำกิล4 5 6นะครับ โอเคครับ ไว้เดี๋ยวไว้ เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ